ทางด้านครอบครัวของผมนะแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ทำงานในนามของบริษัทอุตสาหกรรมเขาก็มีผลกระทบครับบางที่เขายุบตัวลงเลิกจ้างหรือว่าหยุดชั่วคราว2 เดือน 3 เดือนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีรายได้มีผลกระทบเป็นอย่างยิ่งเลย
ถ้าถามความเห็นส่วนตัวชอบหรือไม่ชอบก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นคือเฉยๆมากกว่าแต่ว่ามันจะมีคนบางกลุ่มหรือบางประเภทที่เขาค่อนข้างจะตื้อโทรมาแบบโทรเรื่อยๆโทรบ่อยๆเพื่อที่ต้องการให้เราเข้าร่วมกับเขาซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคกับตรงจุดนั้นเพราะมันทำให้เราสูญเสียเวลาพักผ่อนหรือสูญเสียความเป็นส่วนตัวของเราออกไป
ธุรกิจเครือข่ายคือการตลาดชนิดหนึ่งครับที่เกิดจากการย้ายสินค้าจากบริษัทไปสู่ผู้บริโภคผ่านตัวแทนหรือคนกลางนะครับโดยที่ให้ผลตอบแทนจากการที่มีการใช้สินค้าภายในองค์กรเกิดขึ้นมันเป็นความแตกต่างระหว่างใช้สินค้าจากระบบการตลาดทั่วๆไปการตลาดทั่วๆไปเนี่ยบริษัทจะต้องจ่ายค่าโฆษณาและรวมถึงค่าจัดจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางต่างๆให้กับไม่ว่าจะเป็นดาราพรีเซนเตอร์หรือเจ้าของร้านห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อหรือ Marketplace ในออนไลน์ต่างๆซึ่งผู้บริโภคนะครับจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราไม่มีการใช้ช่องทางโฆษณาแบบในทั่วๆไปแล้วก็ไม่มีการจัดจำหน่ายสินค้าในที่ทั่วๆไปด้วยก็เลยมีเงินเหลือนะครับที่จะเอามาจ่ายให้กับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวแทนของบริษัทในการนำสินค้าออกไปนำเสนอให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายนั้นข้อแตกต่างระหว่างธุรกิจเครือข่ายกับธุรกิจทั่วไปก็คือเราทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนจากผู้บริโภคธรรมดามาสร้างรายได้โดยการแนะนำสินค้าและบอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของเราครับข้อดีของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับมีมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการที่คุณสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงินลงทุนที่ต่ำไม่มีข้อจำกัดในการทำธุรกิจไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นสามารถทำร่วมกับงานประจำของคุณได้ทำสำเร็จแล้วยกเป็นมรดกให้กับทายาทคุณได้อีกแต่เรื่องเหล่านี้นะครับก็ยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงว่าทำไมคุณถึงต้องทำธุรกิจเครือข่ายข้อดีของการทำธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริงก็คือเรื่องของอิสรภาพและการที่คุณสามารถสร้างรายได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงานไปตลอดชีวิตวันนี้ผมมีนิทานนะครับที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อจะเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายมันทำแล้วมันดียังไงนะครับนิทานเรื่องนี้ครับคือในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับมีชาย2คนชื่อว่าปาโปนกับบรูโน่2คนนี้เนี่ยทำหน้าที่ขนน้ำจากหุบเขามาสู่หมู่บ้านแลกกับเงินค่าน้ำของคนในหมู่บ้านทั้งสองเนี่ยทำอาชีพมาตั้งนานแล้วทำอาชีพนี้มานานแล้วครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยปาโปนคิดว่าเขาจะต้องขนน้ำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนวันนี้ร่างกายเขายังแข็งแรงดีเขายังสามารถเดินไปที่หุบเขาแล้วก็แบกน้ำกลับมา ที่หมู่บ้านได้วันหนึ่งหลายๆรอบแต่ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดไม่สบายหรือวันหนึ่งเขาแก่มากกว่านี้แรงน้อยลงเขาจะทำยังไงได้บ้างเขาก็เลยตัดสินใจครับที่จะสร้างท่อส่งน้ำทุกๆวันหลังจากที่เขาเลิกงานบรูโน่เมื่อขนน้ำเสร็จก็จะกลับไปพักผ่อนอยู่กับบ้านแต่ปาโปนจะใช้เวลาหลังเลิกงานของเขาค่อยๆสร้างท่อส่งน้ำ จากหุบเขามาสู่หมู่บ้านซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนานนะครับและก็ยังไม่เห็นผลในช่วงแรกๆที่สร้าง เป็นอย่างเงี้ยทุกๆวันบรูโน่เนี่ยร่างกายแข็งแรงครับสามารถขนน้ำเที่ยวหนึ่งเนี่ยได้หลายถังและวันหนึ่งเนี่ยได้หลายเที่ยวปาโปนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ยังต้องทำงานแถมทำงานเสร็จแล้วยังต้องไปสละเวลาบางส่วนไปสร้างท่อส่งน้ำจากหุบเขาลงมาที่หมู่บ้านด้วยปาโปนใช้เวลาอยู่ปีกว่าๆนะครับในการสร้างท่อส่งน้ำจากหุบเขามาสู่หมู่บ้านในวันที่เขาทำสำเร็จนะครับปาโปนเนี่ยสามารถขายน้ำได้โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินไปตักน้ำที่หุบเขาเวลาผ่านไปนะครับทั้งสองคนแก่ตัวลงบรูโน่เนี่ยก็เริ่มขนน้ำได้น้อยลงจำนวนเที่ยวได้น้อยลงดังนั้นรายได้ต่อวันก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่ปาโปนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นจากการขายน้ำให้กับคนในหมู่บ้านและยังสามารถสร้างท่อส่งน้ำไปยังหมู่บ้านอื่นๆเพื่อสร้างรายได้ได้อีกนี่แหละครับผลสรุปสุดท้ายการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคล้ายๆกับการสร้างท่อส่งน้ำให้กับชีวิตของเราการทำธุรกิจเครือข่ายเป็นงานที่อาศัยเวลานะครับแต่ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากการที่เราแนะนำสินค้าและคนในองค์กรของเราเนี่ยมีการซื้อสินค้าใช้ไปเรื่อยๆรายได้เหล่านี้นะครับก็จะกลับคืนมาสู่ตัวเราด้วยโดยแม้ว่าเราไม่ได้ทำงานอีกแล้วก็ตาม นี่ก็คือธุรกิจเครือข่ายและข้อดีของมันหวังว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะมองเห็นเป็นโอกาสแล้วก็ตัดสินใจมาร่วมงานกับพวกเรานะครับ
พี่เคยเข้าฟังอบรมบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ network ของบริษัทอื่น แล้วยังมีความรู้สึกว่ามันไม่โดน มันไม่คลิก เพราะว่าเราต้องใช้เงินจำนวนเยอะในการที่จะสมัครเครือข่ายกับเขา โดยที่สินค้าของเขาเนี่ยมันไม่โดนใจ เราก็จนพี่เนี่ยได้มาใช้ C9 แล้วพี่มีความรู้สึกว่าพอได้ลองใช้แล้วเนี่ยคือในเรื่องของการใช้ที่เห็นผลจริงทำให้เราเนี่ยอยาก เข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายในเรื่องของการสะสม PV หรือคะแนนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่มีการตัดพี่ว่าในการที่เราจะทำธุรกิจแล้วมีธุรกิจที่เราเอื้อเราได้แบบนี้เนี่ยมันหายากมากเขาไม่มีการตัดแต้มหรือไม่มีการลดตำแหน่งเราเลย แล้วก็ในเรื่องของสินค้าที่ใช้ดีและบอกต่อไม่ยากกับการที่เราจะทำเครือข่ายหรือเริ่มธุรกิจ
สิ่งที่บีคาดหวังนะคะก็คืออิสระค่ะ อิสระสำหรับบีคืออะไรก็คือตอนนี้บีทำงานประจำใช่ไหมคะมีเงินเดือนบีก็มีรายได้มั่นคง แต่บีจะขาดเวลาที่จะไปเที่ยวกับเพื่อน ใช้เวลากับครอบครัวบีก็เลยอยากจะหาอาชีพที่สร้างรายได้ของบีให้มั่นคงด้วย แล้วบีก็มีเวลาไปใช้ชีวิตกับครอบครัว ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัด เป็นโอกาสที่ทำให้บีได้ในสิ่งที่บีคาดหวังไว้ค่ะ
ถามว่าที่มาจากอะไรนะคะ คือเริ่มต้นจากเป็นคนที่มักจะถูกชวนเข้าไปฟังธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเครือข่ายที่มีมาในประเทศไทย กี่เครือข่ายเพื่อนๆชวนเนี่ยไม่เคยปฏิเสธ แล้วก็จะไปฟังไปอะไรตลอดเวลา เวลาไปร่วมฟังธุรกิจเครือข่ายทีไรเนี่ย คือเราก็ช่วยซื้อนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรามักจะ คิดเสมอเสมอเลยเมื่อไปเข้าร่วมฟังธุรกิจเครือข่าย เมื่อเราเห็นเขา motivate คน แล้วก็เห็นความตั้งใจของผู้คนที่เข้ามาร่วมฟังในธุรกิจเครือข่ายนั้นเนี่ยสายตามีความมุ่งมั่นทำให้เรากลับมาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะ ทำธุรกิจเครือข่ายได้นะคะ ก็หลายสิบปีแล้วนะคะ น่าจะร่วม20 กว่าปีแล้วที่ได้ไปฟังธุรกิจเครือข่าย มาตลอดในเมืองไทยเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ค่ายใหญ่ ๆ จนถึงค่ายเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ อาจจะไม่ได้ลงไปร่วมกับธุรกิจนั้นไปสร้างจนประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามีธุรกิจหลักที่เราทำของเราอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มคิดมาตลอดเลยว่าเอ๊ะทำไงเราถึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่าย อันนั้นน่ะเป็นความหวังเป็นเป้าหมาย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดมาโดยตลอด จนถึง ตัวเองเนี่ยตัวดิฉันเองทำธุรกิจเรื่อง อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็มีบริษัทที่ออกแบบมือถือทำมาเป็น10 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็จนอยู่กับ เทคโนโลยีอยู่กับสินค้าที่เป็นไฮเทคนะคะมาโดยตลอด พออยู่กับสินค้าที่เป็นหมวดประเภทเทคโนโลยีไฮเทคเนี่ยเราจะเจอว่าการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยมีมาโดยตลอด แล้วก็ เปลี่ยนตั้งแต่ 2G 3G 4G จนปัจจุบันเป็น 5G นะคะฉะนั้นเนี่ยความยากของการเกี่ยวข้องกับธุรกิจไฮเทคคือเราจะต้อง ตามให้ทันนะคะทำงานแบบตาห้ามกระพริบเลยนะคะ ถ้าตากระพริบเนี่ยอาจจะแบบขาดทุนหรือเสียหายได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มีความยากและมีความเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันที่เรากลับมาพบเจอสินค้าอีกหมวดหนึ่งคือสินค้าที่เป็น healthy คือบำรุงสุขภาพแล้วก็ beauty ซึ่งเป็นเทรนด์ของสินค้าที่เป็นเทรนด์ที่ยังคงอยู่ในธุรกิจแบบต่อเนื่องนะคะ หมายความว่าคนที่ใช้หรือคนที่ดูแลสุขภาพก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่ดูแลผิวพรรณก็มีการใช้กันอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ ธุรกิจนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่ง นะคะตั้งแต่ปีที่ก่อนจะมีปัญหาโควิดเนี่ยก็มีการวิเคราะห์แล้วว่าธุรกิจประเภท Healthy Beauty เป็นธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งและยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะบังเอิญโชคดีว่าดิฉันได้พบกับรุ่นพี่ที่เป็นด็อกเตอร์แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานใหญ่ที่เป็นผู้ผลิตนะคะเป็นผู้ที่ผลิตสกัดสารจากสมุนไพรและธรรมชาติแล้วก็เอามาผลิตเป็นส่วนที่เป็นบำรุงผิวพรรณส่วนที่เป็นอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ผู้สนับสนุนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงานนะคะมาช่วยทำR&D นะคะส่วนของเราเนี่ยเราก็จะร่วมในการทดสอบนะคะสินค้าด้วยว่าสินค้าเนี่ยที่เราต้องการนะคะได้คุณภาพจริงไหม ได้ผลตามที่เราต้องการไหมอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากที่มีการทดสอบสินค้าหนึ่งตัวที่เราทำในหมวดของ เสริมสุขภาพแล้วก็เสริมความงามนะคะบำรุงผิวพรรณเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเราใช้เวลา 3-4 เดือน 4-5 เดือนในการทำปรับสูตรให้ได้คุณภาพซึ่งตรงนี้พอเราได้สินค้าออกมาแล้วในหมวดเหล่านี้นะคะเราก็เป็นที่มาหลังจากที่เราเคยมีเป้าหมายมีความหวังสิ่งที่เราคิดอยากจะทำธุรกิจเครือข่ายก็เริ่มมีลู่ทางมากขึ้นนะคะตัวเราก็เลยคิดว่า ร่วมกันกับทีมงานของบริษัท Sbuyzone เนี่ยนะคะทำแผนธุรกิจขึ้นมาให้เป็นระบบเครือข่ายนะคะด้วยแนวคิดที่ว่าสินค้าของเราเนี่ยในกลุ่มเหล่านี้ทำยังไงให้ผู้ใช้ใช้ดีนะคะบอกต่อซื้อซ้ำแล้วสินค้าเหล่านี้เพิ่มพูนรายได้เข้าสู่กระเป๋าของเขาเมื่อเขาร่วมเข้ามาทำธุรกิจฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำแผนขอกับสำนักคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็เริ่มต้น kick off ของ ธุรกิจเรามานะคะปรากฏการณ์ที่ เราได้เริ่มทำมาก็มีผู้สนใจเข้าร่วมธุรกิจกับเรานะคะเป็นจำนวนมากและเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะอันนี้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราเริ่มต้นแล้วเราก็มีความ ตั้งใจนะคะเรามีความตั้งใจว่าคนที่เข้าร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเราอยากให้เขามีรายได้เพิ่มพูนในกระเป๋าทำงานแบบไม่ต้องกดดันมากนะคะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายหลายๆแห่งเนี่ยบางคนอาจจะมีความคิดที่มองธุรกิจเครือข่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามีการกดดันมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าในบริษัท Sbuyzone ของเราเนี่ยชื่อของเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราอยากได้คนที่มาร่วมธุรกิจกับเราแล้วอยู่กับเราอย่างมีความสุขนะคะทำธุรกิจแบบสบายๆมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกดดันไม่เป็นภาระมากมายนะคะถึงแม้เขาจะมีงานประจำของเขาอยู่แล้วซึ่งมีรายรับเป็นเงินเดือนก็ดีหรืออาจจะมีการค้าของเขาซึ่งมีรายรับของเขาอยู่แล้วแต่ส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนรายได้เพิ่มที่เขาลงมาทำกับเราอย่างมีความสุขถ้าวันหนึ่งสายงานเขาเติบโตหรือสร้างเครือข่ายได้เติบโตจนอาจกลายเป็นธุรกิจหลักของเขาการทำธุรกิจกับเราเนี่ยก็ไม่ต้องลงทุนเยอะแยะด้วยนะคะเราไม่ได้ต้องการให้ คนที่เข้าร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยต้องควักเงินหมื่นเงิน หลายหลายพันหลายหลายหมื่นเนี่ยเพื่อมาซื้อสินค้านะคะแค่เริ่มต้นกับการใช้สินค้าแล้วใช้ดีเห็นผลแนะนำต่อนะคะคุณอาจจะเริ่มต้นเพียงแค่500 บาทหรือคุณอาจจะเริ่มต้นเท่าไหร่ก็ได้นะคะระยะเวลาก็ไม่กดดันไม่บีบคั้นอันนั้นคือแนวทางนะคะที่เราเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายที่อยู่ภายใต้บริษัท Sbuyzone จำกัดนะคะบริษัท Sbuyzone เนี่ยเราก่อตั้งตั้งแต่ปีคศ 2005 นะคะจนถึงวันนี้ก็ 15 ปีแล้วทุนจดทะเบียน 75 ล้านนะคะแล้วก็ประสบการณ์ในการทำธุรกิจถึงแม้จะเป็นธุรกิจประเภทอื่นที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยนะคะก็หลายปีอยู่แล้วก็มาเริ่มต้นธุรกิจที่เป็นเครือข่ายเพิ่งได้รับอนุมัติจากสคบมาแต่เราก็เริ่มต้นได้อย่างดีแล้วก็มีระบบรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ Back Office นะคะระบบรองรับสมาชิกนะคะเราเตรียมระบบไว้พร้อมถ้าสมาชิกเราจะมีมากไปจนถึงเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยค่ะระบบเราก็พร้อมที่จะรองรับทำให้สมาชิกนะคะทำงานง่ายขึ้นนะคะสั่งซื้อสินค้าง่ายแนะนำหรือชักชวนคนที่สนใจจะร่วมธุรกิจเนี่ยก็ง่ายเพราะเราจะมีเครื่องมือทาง อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์เป็นระบบ sales page เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เขาสามารถเอาไปเผยแพร่แจกจ่ายให้กับลูกทีมหรือแม้กระทั่ง การทำวิดีโอสอนเรื่องการใช้ระบบนะคะเพื่อให้คนที่เข้ามาเนี่ยค่ะสามารถมีเครื่องมือเหล่านี้ในการช่วยทำธุรกิจให้ง่ายขึ้นแล้วก็มีระบบโลจิสติกระบบส่งสินค้านะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ตระเตรียมและทำไว้ครบหมดแล้วนะคะเพียงแค่มีผู้เข้าร่วมธุรกิจกับเรานะคะคุณเข้ามาเมื่อไหร่เข้ามาจำนวนมากเท่าไหร่ระบบเราก็รองรับได้ทั้งหมดนะคะนั่นคือสิ่งที่เราได้ตระเตรียมไว้